ครับก็รู้สึกดีใจมากนะฮะเพราะว่าจะได้เจอพี่นุ้ยพี่ต้นหอมแล้วก็
อืม
เราทำการบ้านมาโดยการที่เราเดินไปตามถนนหนทางเนี่ย
แล้วก็
แล้วเรามองเลย
เคมีคนไหนเข้ากัน
ใช่ว่าเขาแบบคนนี้ควรจะคู่กับใครบางคนยืนรอยืนรอแฟนอยู่ที่ถนนเราก็นึกเลยว่าคนที่จะมาเป็นแฟนกับเขาเนี่ยต้องเป็นคนแบบไหนต้องเป็นเพศไหน
อ่าฮะ แล้วถูกไหม
ไม่ถูกสักคนเลยนะฮะก็เลยเออถือว่าทำการบ้านมานิดนึง
อ๋อ อ่า
แล้วปอนทำการบ้านมายังไง
ของผมก็คิดว่าดูเคมีจากเพื่อนๆมากกว่าว่าแบบถามเพื่อนๆว่าอย่างรูปลักษณ์หน้าหน้าตาลักษณะอย่างเงี้ยจะเข้ากับคนแบบไหนอะไรประมาณนี้ซะมากกว่าเป็นส่วนใหญ่เออ
อืม อืม อ่า แล้วอย่างตัวเองกับแฟนเราได้ดูไหมว่าเออเหมาะกันไหม
เฮ้ยเอาจริงยากนะคือการเวลาดูแบบอะไรแบบคนใกล้ตัวนี่ยิ่งยากเลย
เออยากว่ะ ใช่
มันต้องเป็นอะไรที่แบบไกลตัวมากขึ้นเลยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ผมคิดว่าเอ่อผมเป็นคนที่ชอบใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์แล้วเวลาที่เราเถียงกับคนอื่นหรือว่าเถียงกับแฟนหรือว่าเถียงกับผู้หญิงเนี่ยเราจะเป็นคนที่เปิด Google ขึ้นมาเช็คมา fact check ตลอดผมไม่ชอบอะไรมาพูดมั่วๆไม่ได้เลยผมว่านี่คือเสน่ห์ของผมหรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่ผมว่าคนอื่นน่าชอบแบบเฮ้ยเราเป็นคนที่แบบชอบแบบเช็ค fact ว่ะแบบเอ้ยอันนี้มันเป็นเรื่องจริงอันนี้เป็นเรื่องไม่จริงอันนี้น่าจะเป็นเสน่ห์ของผม
อ่า ไม่ที่ผมดูพี่แบบเสน่ห์พี่คือแบบเฮฮาปาร์ตี้มากอ่ะเอออยู่แล้วแบบมีความสุขอะเอาจริง
อ๋อเหรอ แต่จริงๆผมเป็นคนจริงจังนะใช่จริงๆลึกๆแล้วผมเป็นคนจริงจังและเป็นคนซีเรียสมาก
ซีเรียสใช่ อ่า
ใช่ไม่ใช่คนตลก
ไม่ตลกเหรอแต่มุกนี่คือหยอดมาไปได้หมด
ไม่ใช่คนตลกใช่ ก็พอไปไหวใช่ตามสถานการณ์
ส่วนผมนะครับก็น่าจะเป็นแบบแนว easy going มากกว่า
อืม
แบบเป็นแนวแบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่รู้ผู้หญิงจะชอบอะนะแต่แบบเป็นคนที่ไม่ค่อยซีเรียสอะไรจริงจังแบบกับเรื่องอะไรขนาดนั้นแบบไม่ค่อยได้เออไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อารมณ์ด้วยจะเป็นคนใจเย็นมากๆส่วนหนึ่ง
อืม อืม อืมใช่ใช่ผมว่าปอนเป็นคนใจเย็นมากๆแล้วก็ตอนที่ปอนยิ้มเขามีเสน่ห์ใช่แต่ผมก็เห็นโหมดปอนแบบโมโหเหมือนกันนะน่ากลัวเหมือนกันนะแล้วก็เป็นเรื่องจริงจังใช่ถ้าเป็นของผมเองเลยเนี่ยผมจะเป็นคนที่รู้สึกว่าไม่มีอะไรจะเสีย
อืม
เวลาเราเจอใครแล้วเราชอบคือเราเราแบบพุ่งตรงเลยเราชวนเขาไปเดทเลย
ตรงๆเลย
ตรงๆเลยไม่มีการมาคุยแบบคุย Line คุยแชทอะไรกันก่อนด้วย
อืม
อย่างผมเจอเนี่ยคือสมมติผมเจอวันเนี้ยผมได้ได้สมมติได้ได้ contact เขาวันเนี้ยได้เบอร์ติดต่อได้ Line เขาวันเนี้ยผมพรุ่งนี้ผมชวนดูหนังเลย
อืม
พรุ่งนี้บอกพรุ่งนี้ว่างไหมว่างผมบอกว่าดูหนังไปบังคับนี่ใช้คำว่าบังคับไปด้วย
บังคับด้วย
เออแล้วเขาก็บอกว่าอ้าวบังคับเหรออ้าวบังคับกันไปก็ได้อ่า
อ่า
เราก็เลยได้ไปเจอกันผมรู้สึกว่าไม่ต้องใช้เวลาคุยกันผ่านทางดิจิตอลเยอะผ่านทางเน็ตเยอะเราไปเจอตัวจริงกันเลยดีกว่าได้ไปกินข้าวพูดคุยแล้วก็ไปดูหนังดูหนังอะไรเป็นเดทแรกตามภาษาวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าเทคนิคของผมไม่ค่อยมีอะไรมากก็คือชวนไปเจอแบบตัวเป็นๆดีกว่า
อืม อืม ส่วนผมนะก็ คือผมรู้สึกว่าแบบทำความรู้จักในฐานะเพื่อนก่อนอะมันมันจะรู้จักกันได้ง่ายขึ้นเออสำหรับผมนะ
อืม อืม
เออพอรู้จักกันได้ง่ายขึ้นแบบอ่ามีความธรรมชาติของตัวเองแบบความสบายของตัวเองแล้วเนี่ยถ้ามันเข้ากันได้มันก็เข้ากันได้แหละ
อ่า ใช่ใช่ใช่
เออผมรู้สึกว่าแบบถ้ามันใช่อะเดี๋ยวมันก็คงไปต่อได้
เป็นเพื่อนของปอนี่คือกูมึงใส่กันเลยปะ
คือผมอะเป็นคนที่แบบไม่ได้พูดกูมึงกับผู้หญิงนะเอออยู่แล้วอยู่แล้วก็จะแบบพูดอะไรอะเรียก
อ๋ออยู่แล้วอ่า สรรพนามตอนเป็นเพื่อนกันเป็นไง
เรียกชื่อ
อ่า
อ่ะสมมติคนนี้ชื่อแป้งผมเรียกแป้งเลย
เอ้ย แป้งวันนี้เอ้ยไปนี่เว้ยเอออะไรอย่างเงี้ย
เออเอออย่างนั้นเลยใช่
พอเปลี่ยนมาเป็นแฟน
เออ
<laughs> อ่อนหวานอ่อนหวานอ่อนหวาน
อ่อนหวานหน่อยอ่อนหวานหน่อย
เออ เคยเจอไหมปอเคยเจอไหม
เอาจริงไม่เคยนะ
ผมผมเจอมาแล้วเพิ่งเจอมาล่าสุดนี่เอง
แต่พี่ อ๋อเหรอ
ใช่เพิ่งไปถ่ายรายการด้วยกันถ่ายรายการเดียวกันแล้วก็จีน่าน้ำตาลนี้มองภายนอกเขาจะดูแบบเฮ้ยนางแบบแบบ look fierce แต่จริงๆสองคนนี้มันติงตองนะ
อ๋อ
เออบ้าๆบอๆเต้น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 วุบวุบวุบเนี้ยเพราะฉะนั้น ผมว่าเขาน่าจะเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวนะ
อืม
เพราะว่าสองคนนี้เนี่ยเป็นนางแบบแล้วก็เป็นอีกคนนึงก็เป็นแบบ Miss Thailand Universe เขาเป็นถึงระดับนางงามคนนึงนางงามคนนึงนางแบบคนเขาต้องเจอคนมาเยอะมากเพราะฉะนั้นเขาน่าจะเป็นคนที่แบบดูคนเก่ง
อืม อ่า อ่า
พี่ว่าเรากลัวนะสองคนนี้เราน่ากลัว
เอ้ยผมว่า ความรู้สึกส่วนตัวผมรู้สึกว่าผู้หญิงเนี่ยจะสามารถมองออกได้มากกว่า
ใช่
รู้สึกปะ
รู้สึก
เออผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่แบบผมรู้สึกอย่างนั้นนะว่าแบบผู้หญิงเนี่ยจะเป็นคนที่แบบ
เขามี sense เออเขามี sense
มีเซนส์อะไรบางอย่างเออมีเซนส์บางอย่างอะที่แบบเออ
สมมุติว่ามือถือเราเด้งหน้าจอเด้งคนไลน์มาเป็นใครไม่รู้ นางจะ รู้เลยว่าคนนี้กิ๊กหรือเปล่า คนนี้ใคร อันนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวใช่แต่ผมว่าน้ำตาลจีน่าเนี่ยเขาเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากด้วยแล้วเขาน่าจะแบบมีความเป็นทีมเวิร์กแล้วก็น่าจะมีความเอ่อมองคนได้ดีกว่าเรา
อืม
เฮ้ยเราเลิกแข่งดีกว่าวะเรา
เออปะปะ
ยอมแพ้ปะ ฟังดูแล้วจะแพ้ว่ะปอน ก็ฝากติดตามรายการนะครับ Couple or Not คู่ไหนใช่เลย
วันอาทิตย์นะครับสี่โมงเย็นที่ช่องสามนะครับผม
ใช่เลยไหนท่า
ถ้าถ้าทำไง
ใช่เลย